ช็อกทั้งโลกค่ะ ผู้ร้ายถูกตามล่ากว่า ยี่สิบ ปี แต่หาไม่เจอเพราะว่าเขาเนี่ยมาทำอาชีพนี้ค่ะ เว็บไซต์ต่างประเทศได้เปิดเผยเรื่องราวสุดปั่นของชายชาวอเมริกันคนหนึ่งผู้ชมที่เขาเนี่ยเป็นคอตกนะคะ ชื่อว่าอันโตริโน ริอาโนนะคะหรือฉายาที่ว่าเอลดีอาโบนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมันก็แปลว่าปีศาจในภาษาสเปน หลังจากที่พี่แกเนี่ยถูกทางการสหรัฐค่ะ ประกาศจับนะหลังจากที่เขาเนี่ยไปทำคนเสียชีวิตในรัฐโอไฮโอค่ะ แต่ว่าตำรวจเนี่ยจับไม่ได้สักทีวันเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปเล่า ยี่สิบ ปีค่ะตำรวจก็ยังจับตัวเขาไม่ได้ ประเด็นก็คือว่าผู้ต้องหาคนนี้ค่ะหนีคดีได้กว่า ยี่สิบ ปี ไม่โดนจับเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่แกเนี่ยดันหนีไปเป็นตำรวจซะงั้นค่ะ ซึ่งพี่แกเนี่ยถือคติเอาไว้นะคะว่าที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเออก็ไม่รู้จะลึงตรงไหนดีก่อนนะคะ โดยเราเนี่ยจะขอเข้าเรื่องเลยละกันคุณผู้ชมว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงถึงเป็นแบบนี้ได้ ย้อนไปค่ะในปี สองพันสี่ นายอันโตนิโอนะคะมีเรื่องบาดหมางกับชายวัย ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งที่บาร์แห่งหนึ่งในรัฐโอไฮโอนี่แหละ ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันจนไปถึงด้านนอกร้าน คลิปจากกล้องวงจรปิดก็แสดงให้เห็นนะคะว่าอันโตนิโอเนี่ยเขาชักอะไรบางอย่างผู้ชมออกมาจากกางเกงนะคะแล้วก็มีการปั้งเข้าที่ใบหน้าของชายคู่กรณีจนเสียชีวิตไป หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็วิ่งหนีไปแล้วก็หลบหนีหายไปเลย ทางตำรวจเนี่ยก็ประกาศตามจับค่ะพร้อมทั้งล่าตัวพี่อันโตนิโอเนี่ยไปทั่วประเทศเลย เจ้าที่พบพิกัดสุดท้ายก็คือว่าเขาเนี่ยไปหาน้องสาวที่ต่างรัฐ ก่อนที่เขาจะหายตัวไปไม่พบร่องรอยอีกเลยค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็มีการปฏิบัติการตามหาตามจับตัวกันอย่างเข้มข้นอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการยุติการปฏิบัติการไป อย่างไรก็ตามค่ะชื่อของอันโตนิโอนะคะก็ยังอยู่ในบัญชีรายชื่ออาชญากรที่ทางสหรัฐต้องการตัวมากที่สุด เวลาเนี่ยมันก็ผ่านมานานถึง ยี่สิบ ปี แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ พอลนิวตันคุณผู้ชมเขาเป็นอดีตเจ้าที่สืบสวน ซึ่งทำคดีนี้เนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยเขามาทำงานให้กับสำนักเขตอัยการเขตบัตเลอร์นะคะ ซึ่งพี่พอลเนี่ยแกก็ได้นึกถึงเรื่อง ยี่สิบ ปีนะคะขนาดนั่งทำงานอยู่ ก็เลยลอง search ชื่อนายอันโตนิโอเนี่ยผ่าน Facebook คุณผู้ชมก็ search ดูเล่นๆ และปรากฏว่าภาพตรงหน้าเนี่ยก็ทำเอาพี่พอลเนี่ยแกช็อกไปเลยนะ เมื่อภาพที่ปรากฏตรงหน้าเนี่ยก็คือภาพที่แกเนี่ยตามหามาตลอด ยี่สิบ ปี ก็คือนายอันโตนิโอเนี่ยแหละ ที่ตอนนี้นะคะกำลังทำงานเป็นตำรวจในเม็กซิโกค่ะ พี่พอลเขาบอกว่าพอเขาเห็นนะเขาจำได้แม่นเลยถึงกับอุทานมาเลยว่าโอ้โหพระเจ้า นี่เนี่ยมันเขาชัดๆเลยดูแก่ขึ้นนิดหน่อยมีผมงอกมากขึ้น แต่ก็ยังเป็นเขาอยู่ดีแถมตอนนี้เนี่ยเป็นตำรวจด้วยค่ะ ซึ่งพอทราบเรื่องแบบนี้นะทางเจ้าที่สหรัฐเนี่ยก็ได้รีบติดต่อไปทางการเม็กซิโก และก็ได้รับการยืนยันนะคะว่าพี่อันโตริโอทำงานเป็นตำรวจอยู่ที่สถานีตำรวจที่เม็กซิโกจริงๆ และพี่แกเนี่ยก็ขยันทำงานซะด้วย แต่ว่าไอการที่ทำงานเป็นคนดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถลบล้างความผิดที่เคยทำกันได้นะคะผิดก็ว่าไปตามผิดทางหน่วยงานของเม็กซิโกเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ส่งตัวพี่อันโตนิโอเนี่ยให้กับทางสหรัฐค่ะเพื่อมารับโทษจำคุกตลอดชีวิต จากเหตุการณ์ที่พี่เขาเคยก่อไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนค่ะ และแม้ว่าพี่แกจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแต่ว่าหลักฐานเนี่ยมันก็มัดตัวจนทำให้พี่แกเนี่ยไม่สามารถดิ้นหลุดได้ค่ะ และเมื่อถูกถามนะคะว่าทำไมพี่แกถึงเลือกมาเป็นตำรวจในเม็กซิโก พี่อันโตนิโอวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะคะก็ตอบกลับมาแบบง่ายๆเท่ๆคุณผู้ชมเขาบอกว่าก็ผมเนี่ยอยากจะช่วยเหลือประชาชนในเม็กซิโกไงแค่นั้นเองค่ะโหเรียกได้ว่าเป็นคำตอบสุดเท่เลยนะถ้าอยู่ในบทละครเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นผู้ร้ายกลับใจนะก็เท่สุดๆเลยแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าพี่เขาเนี่ยซ่อนตัวจากการเป็นอาชญากรได้อย่างแนบเนียนโดยการมาเป็นตำรวจซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดหลายคนก็เลยพูดถึงกันอย่างมากในโซเชียลขนาดนี้ค่ะ